มนังวาคันธารมนังวารสารมนังวาโพธาภารมนัง วา ธรรมารมนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงธรรมเยปะโตโหติอเว โกโหติเยวาปนาตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติจะสมุปาน อารุปิโนธรรมาหิเมธรรมากุศลา ขันธารุปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสัง ราขันโทวิญญาณ ขันโทกาตกตโมรุปาขัน ยังเกมติรูปังอเตตานาคตปัจจุปันนังอา ตังวาปะเหียตังวาโอราริกังวาสุขุมังวาเหียนัง ปะเนียตังวายังทุเรวาสันติเกวาตะเพกาชัง
อภิสัญโยหิตวา
อภิสังคิเปตวาอายังวุจติรุปาขันโต อโหอาสังฆโหสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะอาสังฆหิตังสัมปโย เวปโยโกสัมปโยเตนะเวปโย
ตังวิปโยเตนะสัมปโยตัง
อาสังฆหิตัง เตโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติชาตุปัญญาติสัจ ญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติเกต วตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตติ อาสมัยวิมุตโตกุปธรรม อากุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจ มาโคอนุราคณาปาโคปุถุชโนโคตระปัวพโย
ปะระโต
อภโยปะระโตปาปาคมโนอปา
ปา
คมโนนิยโต อนิยโตปฏิปันนโกปเลติโตอะระหัง ตายปฏิปันโน อุปราปฏิสาชิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสา โสปรมาโทตโตโสปุคโลอุปราปฏิสาชิกาตปรมาเทนาตินาเอวังวาตาเพอาชานาหิเนขหังติปุคโลอุปราปฏิสาชิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวา เสาแล้วนะ เสาแล้ว เนี่ยเสาแล้ว โสปุคโลอุปราปฏิสาชิกาตปรมาเทนาติเมชา จิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลโมลาเยวาปนะกุสลโม สาเพเตธรรมากุสลาเยเกจิกุสลธรรม สาเพเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนะกุสลโม นะเอกโมลาสาเพเตธรรมากุสลาจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจ สมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจ
จโยนิสยปัจจโย
อุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจ ชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกรรมปัจจโยวิภากปัจ อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมา จโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจ
จโย
อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย น้องเนรรับผ้ารับเออ แบกผ้าไว้ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเตรียมตัวกรวดน้ำนะคุณโยมคุณที่กรวดน้ำเตรียมไว้ให้แล้วนะ ที่คุณโยมเตรียมกันไว้นะ อันนี้จับคนโทกรวดน้ำอย่าเพิ่งฉีกลูกอย่าเพิ่งฉีก เดี๋ยวค่อยฉีกลูกจับที่กรวดน้ำลูกจับคนโทที่กรวดน้ำนะ วางไว้ที่อันล่างวางไว้จับด้านบน จับด้านที่มีน้ำนะเห็นนะเออ พร้อมแล้วนะคุณโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ยิชิตังปฏิตังตุมหังทิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
โย
วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีเทียคายุโกภาวะอภิวาทนาเส เลสเน วุธาปจายโน จัต โรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง
กราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
สาธุสาธุ ไอ้หนูคุณโยมเอาน้ำไปเทที่ต้น